ว่าด้วยสีหเสนาบดี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทายกธนบดี หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ข้าพระองค์ก็เชื่อต่อพระผู้มีพระภาคในเรื่องนี้ ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น สีหะ คือทายกธนบดี นรชนผู้ไม่ตระหนี่ให้ทานอยู่ ย่อมเป็นที่รักของคนหมู่มาก คนหมู่มากย่อมคบหานรชนนั้น เขาย่อมได้รับเกียรติเจริญด้วยยศ แกล้วกล้าเข้าสู่บริษัท บัณฑิตทั้งหลายผู้หวังสุข จงขจัดความตระหนี่อันเป็นมลทินแล้วให้ทาน บัณฑิตเหล่านั้นย่อมดำรงในไตรทิพย์ถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเทวดา รื่นเริงอยู่ตลอดกาลนาน บัณฑิตเหล่านั้นได้โอกาสบำเพ็ญกุศลแล้ว ละโลกนี้ไปย่อมมีรัศมีเปล่งปลั่ง เที่ยวชมไปในอุทยานชื่อนันทวัน สาวกทั้งปวงของพระสุคตผู้ไม่มีกิเลส ทำตามพระดำรัสของพระองค์แล้ว ย่อมรื่นเริงในสวรรค์